สวัสดีครับ
หลังจากที่เราได้
กลับมาพบ กับผมอีกแล้วครับ กับจ่าหนก Channel เช่นเคยครับ
ทำการ จ่าหนกได้ทำการ
ช่องที่จะนำพาทุกท่านมาพบกับสาระ
ดัดแปลงนะครับรถบรรทุกม้าเป็นที่เสร็จสิ้นนะครับ
ดีๆไปชมม้ากันครับ เช่นเคยครับ วันนี้จ่าหนกพาทุกท่านอยู่ที่ฟาร์มครับ
ก็ มี คิวงานเลยนะครับ ก็เอฟซี
จาก
ของเรา
ที่มี
จากทาง
เพื่อนๆนะครับที่แอดไลน์แล้วก็พิมพ์ข้อความมาสอบถามนะครับ
เอ่อ แอบ คาย
เรื่องเกี่ยวกับ
ก็ได้
การทำเทรลเลอร์นะครับ เทรลเลอร์คันนี้นะครับ
ม้าไป
ว่าจ่าหนกนะครับใช้งบประมาณไป
ผสมให้นะครับ
เท่าไหร่นะครับ
นะครับ
ก็ เทรลเลอร์นะครับ คู่นี้นะครับเป็นเพลาเดียวนะครับเพลาเดียว
ตะแกรงนะครับไว้ส่อง ส่องกระจกมองหลังนะครับก็จะเห็นม้าว่าทำอะไร
เดิมทีนะครับ เป็น เอ่อสามารถนะครับมาดัดแปลงนะครับจ่าหนกมาดัดแปลงสามารถทำเป็นบรรทุกม้านะครับ
ก็ เรียบร้อยนะครับ อยาก
ได้สองตัว
มาด้านในก็เป็น
นะครับสองตัวโดย
ตัว
เดิมเนี่ยมันเป็น เทรลเลอร์
รถเรียบร้อยนะครับเมื่อคืนก็
ที่เขาใช้ลากนะครับ
ไป
ใช้ลากในการ
นำ นำมา
นี่ครับก็คือเดิมเนี่ย
กลับ
เป็นรถ
พบกับผมอีกแล้วครับกับจาหนก
นะครับรถที่
Channel เช่นเคยครับ
ทาง พี่เจ้าของเดิมนะครับเขาใช้
ช่องที่จะนำพาทุกท่านมาพบกับสาระดีๆเกี่ยวกับการเลี้ยงม้า
ลากในการไปขายของนะครับ ไปขายของแล้วก็จะ
การขี่ม้าขี่ม้าต่างๆนะครับ
ทำเป็นตู้นอนแล้วก็ตู้เก็บของด้านด้านในนะครับเป็นตู้เก็บของแล้วก็สามารถนอนได้ด้านใน
ห่างหายกันไปนานจาหนกนี้กลับมา ได้
นะครับก็จะเป็นนี่ครับลักษณะของ เดิมนะครับเดิมๆที่
รถนะครับรถเทรลเลอร์
จ่าหนกนะครับไปขอซื้อแล้วก็
มา บรรทุกม้านะครับ
นำมา
รับรับจ้าง
นำมาดัดแปลงนะครับนำมาดัดแปลงเดิมก็คือ
ขน ม้าแล้วก็
เป็นรถ
ทุกประเภท
ในลักษณะนี้นะครับโดย
ตัว ประเภท
งบประมาณเนี่ย
นะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ครับที่เบอร์ศูนย์แปด
หลังจากที่ทำหมดแล้วเนี่ยนะครับก็ใช้อยู่ประมาณ
หนึ่งเก้าสี่
สามหมื่นแปดพัน
ก็
นะครับ สามหมื่นแปดพัน สามหมื่นเก้าพัน นะครับ
อยาก
ก็ยังไม่สมบูรณ์ดีเท่าไหร่นะครับเนี่ยครับเดิมก็
รับ
อ่ามันจะเป็น ลักษณะของเก่าบ้างนะครับ มันก็จะมีเก่าผุพังตาม
ยังรับ
อายุนะครับคือจอดทิ้งไว้โดยที่เขาก็
ใน นะครับแล้วก็เลี้ยงม้าทั้งในแล้วก็
เลิก เลิกใช้นะครับเลิกใช้
สถานที่
นี่ก็คือตัว
รถคันนี้
ก็จะมีสนิมขึ้นนะครับสนิมขึ้น
เติม
สนิมขึ้นนี่ก็
เป็นรถ
ก่อนออกจากเดินทางนะครับ ก็นำมาจอด
พี่ที่
เติมลมที่ปั๊มนะครับ เติมลมที่ปั๊มเพราะว่ายางลมลมยางด้านหลังสองข้างนี่คืออ่อน
ขายของแล้วก็เป็นตู้นอนนะครับจากก็
อ่อนมากนะครับ ก็เลย
จะเอาไป
รอทำการ
ทำเป็น
อ่า
รถบรรทุกม้า นะครับ เวลาที่
เติมลมแล้วก็จะเดินทาง ก็คือไปรับที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
ม้า
นี่คือขับ
นำม้าไป
ขับไปที่เพชรบูรณ์เนี่ยครับ
ม้า
ด้านในก็จะ นี่เห็นไหมครับ
ก็ได้
จะมีช่อง
สะดวกมากขึ้น
อ่าแสง
ก็
เข้า
ม้าของเราก็
ครับแสงเข้า บางโคลนอะไรก็ผุพังนะครับ
สะดวกสบาย
ไปขอซื้อทาง
ในช่วงรอ
คุณพี่เจ้าของเข้ามาครับ
การ
ก็รอ
ลมนะครับที่ปั๊มก็
ในการเติมลม ที่ปั๊มจังหวัดเพชรบูรณ์
การรอขึ้น
แล้วก็จะออกเดินทางนะครับจากเดินทาง
เคยเอฟซีต่างๆที่อยู่
จากเพชรบูรณ์มาคือมันเป็นรถเก่านะครับ
ทุกจังหวัดนะครับที่
ใช้ในการบรรทุกของเพื่อไปขายตามตลาดนัด
ไลน์มาโทรมาว่าจะ ที่
แล้วก็นอนสามารถนอนได้นะครับ
เมน
นี่บริเวณด้านในนะครับ
โทร คลิปนะครับก็
ด้านในเขาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับเป็นชั้น
ไปด้วยครับเพราะว่าเนื่องจาก
นะครับ เป็นชั้น แล้วก็
จ่าหนก
สามารถ
ทำการ
อ่า นอนนอนได้นะครับเจ้าของนอนได้
บวชมา ไปบวช ลาศึกออกมา
อ่า ครอบครัวนอนได้ก็คือความสะดวกสบายนะครับ นี่คือด้านในนะครับ
ห้อง
ด้านในเป็นลักษณะอย่างนี้
ใน เราจะมาทำ
ก็จะมีประตูนะครับประตูเดิมๆของเขาเนี่ยมีประตูอยู่แล้วนะครับ
เป็น ตัว สองม้า
จ่าหนกก็
มีประตู
จะไปนำมา ครับ
นี่ครับ
ก็ เดี๋ยวไปชม
ก็มี
แนวทางนะครับการขับมาเลยนะครับ
รอยล้อค้ำให้ เป็น อันนี้
หลังจากที่ เราได้เดินทางออกจากปั๊มน้ำมันนะครับก่อนจะขึ้นเขา
ตอนนี้เรา เดินทางนะครับมา ถึง
น้ำหนาวนะครับอยู่ที่อำเภอ
อำเภอหล่มสัก นะครับ ก่อนที่จะ
หล่มสัก ก็แวะ
เขา
รับประทานอาหาร
น้ำหนาว
แวะกินข้าวเที่ยงนะครับ
ก็
ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับมันเป็นเพลาเดียวนะครับ
รับประทานอาหารกันก่อนนะครับ
เพลาเดียว มันจะเป็นรถ
กับรถ
ขนตู้นอนพอดีไปขนของกลับจากบ้านด้วยนะครับ
บรรทุกม้านะครับขนม้าของเรา
ก็คือลักษณะนี้เดี๋ยวจะเราจะไปทำการดัดแปลงกันครับที่อุดรธานี
เปลี่ยนแปลงนะครับว่าจะ
เดี๋ยวไป
เป็นยังไง
ต่อกันเลยครับ
ไปนะครับ
นี่คือ เส้นทางนะครับ การที่เราลากเทรลเลอร์คันนี้มานะครับ ก็ใช้ความเร็วอยู่ที่ ประมาณ ลองเหยียบดูนะครับ หนึ่งร้อยนะครับ ร้อย
จะขึ้น
อ่า ไม่เกินหนึ่งร้อยก็สามารถ วิ่งได้นะครับ ไม่ส่ายไม่สะบัดครับ
จะไปลง
ไม่ส่ายไม่สะบัดแต่ อ่า จ่าหนกนะครับ จะ
แยก
ม
สายี
ฟิกความเร็วนะครับ ในการไปรับ
ภูมินะ
ขนส่งม้าต่างๆ ก็จะใช้ความเร็วอยู่ที่ไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
ห้วยต่อ
โดยอัตราค่า
สักครู่
บริการนะครับ ก็กิโลละ
ของเราก็นี่นะครับนิ่ง
ยี่สิบเอ็ดบาทนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สนใจอยากจะให้จ่าหนกไป ขนย้ายม้าหรือ
ที่
อ่า
แปดสิบเจ็ดสิบ
นำม้าไปฝึกอะไรก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์
ค่อย
ศูนย์ แปด สี่ เก้า ห้า หนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง ครับ
การทด
กิโลเมตรละ ยี่สิบเอ็ด บาทนะครับ ยี่สิบเอ็ด บาท
อันนี้
ก็เดินทางกันต่อไปเลยครับ หลังจากที่มาถึงอุดรนะครับ อุดรธานีแล้วก็ทำการรื้อออกครับ
ได้ทำการเปิด
รื้อด้านหลังออก
ข้างหลังแล้ว
ครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ
แล้วก็
ภายในก็ รื้อออกนะครับ เป็นบางส่วน ครับ ก็ นี่ครับ ฝา ข้างหลังนะครับ เดี๋ยวเราก็ จะทำการเก็บ นะครับ แล้วก็ออกแบบ ภายในครับ ก็สามารถ นะครับ สามารถมีบรรทุกม้านะครับได้สองตัว นะครับ ก็จะแบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งกลาง แบ่งครึ่งกลาง ก็บรรทุกได้สองตัว นะครับ แล้วก็ พื้น เจ้าของเดิมปูด้วยไม้นะครับ น่าจะเป็นพวก ไม้เนื้อแข็งนะครับ ไม้ เนื้อแข็งแหละ แล้วก็เราจะ ทำการ ปูด้วย ยางนะครับ แผ่นยางแผ่นพื้นนะ แผ่นพื้นยาง นี่ ประมาณนี้นะครับ ก็เราจะ เลื่อนประตูนะครับ บานนี้ก็มาอยู่ ด้านหน้า เนาะ โอเค ก็ ค่อยๆ นะครับค่อยๆปรับปรุง ครับค่อยๆทำ ข้างบนก็จะไม่เอาออกนะครับ ไม่เอาออก จะ เป็นการ ซับความร้อนด้วยนะครับ เป็นไม้อัด แผ่นไม้อัดก็จะเอาไว้ซับความร้อน นะครับ นี่ สำหรับ เอ่อ รถนะครับบรรทุกม้า แล้วก็จะ ทำการนะครับต่อไฟ ครับ แล้วก็อันนี้บังโคลนด้านซ้ายขวาก็ จะใส่ครับนี่ ก็ได้ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ในการทำ ขอบคุณ เอฟ ซี อีกครั้งหนึ่งครับ เอฟ ซี ที่ ติดตามจ่าหนก นะครับ ทุกช่องทางก็กราบขอบพระคุณ ด้วยนะครับ ขอบคุณ ด้วยใจจริงนะครับ ก็มีอะไรก็ สามารถโทรมานะครับ โทรมาหรือ จะแอดไลน์มาสอบถามนะครับ ปัญหาต่างๆเกี่ยวกับม้าได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ห้า หนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง เช่นเคยครับ อยากจะ ให้ไป ขนม้าให้ก็สามารถทักมานะครับ สอบถามราคากันได้นะครับ ถูกแพงก็ ยินดีให้บริการนะครับ แพงไปก็ช่วยกัน ช่วยๆกันไปนะครับ โอเค เดี๋ยวอัปเดตให้ชม ตลอดการ ทำ รถม้านี้เลยนะครับ รถบรรทุกม้า เดี๋ยวคราวนี้ก็จะตัด โอเค ครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นสัปดาห์ ที่สอง นะครับ ก็ถ่ายหลังจากที่ ได้ทำการ ปรับปรุงครับ ปรับปรุงรถ อ่า เขาเรียกว่าอะไร รถ ตู้นอนนะครับ จากที่ต้นคลิป นะครับ ก็ก็เลยตัดต่อให้มา เป็นคลิปเดียวเลยนะครับ ชมให้มันจบ ไปเลย เนาะ จ่าหนกก็ ทำการสัปดาห์นี้ครับ เป็นสัปดาห์ที่สองในการปรับปรุง นะครับ ก็เปลี่ยน ล้อใหม่นะครับ เปลี่ยนยาง เปลี่ยนกระทะใหม่ นะครับ ก็พา ทุกท่านได้มาชมนี่เครื่องมือครับ อันนี้มันเป็น ยางเก่านะครับ แล้วก็กระทะเก่า มันน่าจะเกิดเป็นสนิมบ้างนะครับ แต่ก็ยังใช้ได้นะครับ ใช้ได้อยู่ แต่พอดีมี ยางแล้วก็ล้อกระทะ นะครับ เปลี่ยน เปลี่ยนยาง ยางใหม่ก็คือยางของคันกระบะสีขาวนะครับ แล้วก็ กระทะคันนั้น แล้วก็ หัวหมุดนะครับ น็อตยึดก็เปลี่ยนใหม่นะครับ ก็ทำการรีโนเวท นะครับ รีโนเวทใหม่ ก็เป็น รถ นะครับขนม้า ครับ พร้อม ให้ บริการนะครับหรือรับใช้ทุกทุกท่านนะครับ ในราคาที่ เป็น มิตรภาพจริงๆนะครับ ก็สามารถ ติดต่อนะครับเข้ามา อา สอบถามราคานะครับ การเคลื่อนย้าย ก่อนได้นะครับ ถูกแพงก็ตามสบายนะครับ หมายถึงว่าก็ คันไหนที่ สมเหตุสมราคากับเงินในกระเป๋าเราก็ ใช้บริการ นะครับ คันนั้น เนาะ นี่ครับบรรทุก ม้าได้สองตัว ครับสองตัว เดี๋ยวไปดู ภายในนะครับ ก็ล็อก ปรับปรุงคนเดียวนะครับทำอยู่ คนเดียว นี่นะครับ ก็ ก็จะ เอ่อ อันนั้นก็คือแผ่นยางรองก็มาแล้วนะครับ ก็จะทำการปูนะครับทั้งทางม้าเหยียบด้านในแล้วก็ เอ่อ ทางขึ้นม้านะครับ เพื่อจะให้ขึ้นง่ายนะครับ ก็สาม อ่า ด้านข้างก็จะประกบด้วยยางนะครับ กันกระแทก กลางก็จะมียาง ตรงอกม้าก็จะมียาง safe นะครับ safe เพื่อความปลอดภัยของม้าของเรานะครับ ก็ renovate ก็เสร็จแล้วครับ ก็คิดว่าเหลืออีกประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ชมชมภาพมุมกว้างๆนะครับ นี่ มันเป็นเพลาเดียวครับ สองล้อ ก็คือยัง ยังไม่ได้เปลี่ยน หาทุนอยู่ <laughs> หาทุนนะครับ ก็ เอฟ ซี สามารถติดต่อเข้ามาได้เช่นเคยครับ อยากจะให้จ่าหนกไปช่วยดูม้าฝึกม้า หรือนำม้าจากฟาร์มของจ่าหนกเองนะครับ ไปสอนบุตรหลานของท่านเองที่บ้าน ไปเรียนขี่ม้าสัก สองชั่วโมง สามชั่วโมงก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้ นี่คือรถบรรทุกม้าครับของจ่าหนก อ้อ เหลือทำซุ้มล้อนะครับ ซุ้มล้อสองข้าง แล้วก็ปูยาง ก็อันนี้ก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็กราบขอบพระคุณนะครับ ทุกท่านที่เข้ามารับชมอีกครั้งหนึ่ง เอฟ ซี จ่าหนกต่างๆนะครับ ไม่ได้ลงคลิปนานนะครับ ก็ยังมี เอฟ ซี ที่ติดต่อเข้ามาพูดคุยสอบถาม เป็นห่วงเป็นใยกันครับ กราบขอบพระคุณด้วยทั้งใกล้ทั้งไกล สิงห์บุรี ราชบุรี อ่างทองนะครับ ร้อยเอ็ด สารคามก็มี หรือจะเป็นทางภาคเหนือนะครับ ลำพูน เชียงใหม่ เพชรบุรีต่างๆ ก็กราบขอบพระคุณนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิป พยายามทำคลิปลงให้ทุกท่านได้ชมบ่อยๆนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ พิมพ์ข้อความเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของจ่าหนกด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าจบนะครับ ภารกิจในการทำรถม้าพร้อมที่จะให้บริการทุกๆท่านแล้วนะครับ ก็สามารถโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ห้า หนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง ได้นะครับ ทั้งฝึกม้าแล้วก็เออทั้งแอดไลน์นะครับ ในการฝึกม้าขนม้าต่างๆก็ดีนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ คลิปหน้าพบกันใหม่กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ฟาร์ม
นี่ครับก็กลายมาเป็น
ปัก ฟาร์มของเรา
รถบรรทุกม้านะครับ
เช้านี้ก็หกโมงเช้าครับ
รถเทรลเลอร์ขนม้าของ
หกโมงเช้าก็จะ
จ่าหนกนะครับ จ่าหนก
เดินทางต่อ
ก็ทำการเสร็จเรียบร้อยปรับปรุงเสร็จเรียบร้อยครับ
นะครับเดินทางต่อ
ก็สามารถบรรทุกม้าได้จำนวนสองม้าด้วยกัน
ก็สนใจนะครับในการ
สำหรับ ตัวนี้ก็นำมาฝึกเสร็จนะครับก็จะ
ฝึกม้านะครับหรือว่า
ขนไปส่ง
รู้เกี่ยวกับ
นะครับ ขนไปส่งบรรทุกไปส่ง
เรื่องม้าเนี่ยสนใจหรือว่าอยากจะ
คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ
ได้
ตอบคำถามจากคุณพี่หลายๆท่านที่สนใจในเรื่องของ
สามารถ พิมพ์ ความแอดไลน์เหมือนเดิม
เทรลเลอร์นะครับ เทรลเลอร์ขนม้าหรือวิธีการ
จะโทรมา สอบถามได้นะไม่
ทำนะครับ
แชทมาหรือใดๆนะ
ต่างๆหรือราคานะครับก็ใช้งบประมาณอยู่ที่
ให้คำปรึกษา
สามหมื่นแปดพันกว่าบาทนะครับ
ม้าเจ็บม้าป่วยนะครับ
สำหรับเทรลเลอร์คันนี้
ช่วยได้
คลิปหน้ามีอะไรนะครับ อยากให้จ่าหนกช่วยในการทำคลิปเรื่องอะไรก็
ความรู้ความสามารถ ที่ผมมีอยู่
สามารถนะครับพิมพ์ข้อความเข้ามาพูดคุยทักทายกัน
หากไม่รู้นะครับก็จะหาข้อมูลมาช่วย
อีกอย่างหนึ่งครับกราบขอบพระคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชม
ในการตอบให้
พร้อมทั้งเอฟซี
ผมตอบไปอาจจะ
นะครับเพื่อนต่างๆที่โทรมาแอดไลน์มาทางเหนือ
ไม่ถูกกับ วิชาการ ก็กราบขอ
ก็ดีเชียงรายเชียงใหม่นะครับทาง
อภัย คนที่รู้เยอะ
ลำพูนต่างๆก็
รู้เยอะกว่าผม
ภาคใต้ก็มีนะครับ
เนาะ นี่นี่ครับ
อีสานร้อยเอ็ด นะครับ
มา
ร้อยเอ็ดขอนแก่น ก็กราบขอบพระคุณด้วยนะครับ
นี่
คลิปนี้นะครับ ก็จ่าหนกจะขอลาทุกท่านไปก่อน
นี่คือ
จะนำม้าตัวนี้ไปส่งครับ
ประตู ประตู
คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ คลิปนี้สวัสดีคร
เมื่อวานนี้ ช่องัขวาสุด
บบาย
ขวาสุด นี่ก็เลยลองช่องซ้าย แน่นหนาเรียบร้อย ก็ไม่มีอะไร นี่ด้านในครับเดี๋ยวไปชมด้านใน นี่ครับสองตัวใส่มาสองตัวม้าได้ สบาย